วันนี้นี่แหละ70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไหลลงอย่างเดียวเลยครับทุกคน เอา ไหลไป โอ้โหโคตรสวย10มา นั่นแหละสลายไป สลาย โอ้โห เอาละผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้พี่คองพามาที่เกม Lucky Neko งบ 450 นะครับผมใครเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ก็แล้วกันนะ ไปจัดไป bet 10ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 16 นาทีอัตราการแตก 78% สำหรับ Lucky Neko นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะเพราะว่าอัตราการแตก Lucky Neko ไม่ค่อยเยอะนะครับมีวันนี้นี่แหละ70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเข้ามาเล่นได้หน่อย เพราะปกติแล้วเกมนี้แม่งแดกชิบหายเลยนะฮะ ส่วนใครมีเทคนิคหรือสูตรดีๆเด็ดๆก็แนะนำกันได้นะยังไม่เห็นมีใครแนะนำมาเลย ทุกวันนี้ไม่รู้ว่ากูคุยอยู่กับใคร ถลายลงอย่างเดียวเลยครับทุกคน เอา สวยดิ จ่ายขึ้นมานะ บึ้มบัมซัมเบ้ บึ้มบัมซัมเบ้16กูนึกว่าจะเยอะกว่านี้ คูณ6คูณ8ครับ12สวย ไหลไป โอ้โหโคตรสวย10มา นั่นแหละสลายไป สลาย โอ้โห แม่งขออะไรแม่งก็ได้ ขอบคุณนะน้องแมว ขอบคุณนะ กลับมา 1,203 บาทนะครับกำไรแล้วนะทุกคน มาสวยโอ้วันนี้ลัคกี้เนโกะแม่งน่ารักมากขอปุ๊บ ขออะไรแม่งก็ให้นะฮะ เดี๋ยวออกไปวัดใจซื้อ free game bet แม่งถึงพันขอ 1,500ได้ปะจะซื้อวัดใจอ่ะ อีก51 บาทโอ้โห อยากซื้อวัดใจ bet 20 บาท จะหาอีกนิดนึง จะหาอีกนิดนึงจะซื้อวัดใจ bet 1,500นะครับ โอ้เบื่อว่ะแตกแต่ไม่ไหลเนี่ย เทไป นั่นแหละสวย ไหลปุยหลุยไปครับเอาสวยงามดีเย็นเค240ได้ซื้อแล้ว เอา free game ด้วยไม่ต้องซื้อ เอาเอง2 4 5ตัวเย็นแม่2 4 6ตัว7ตัวโอ้โห7ตัวครับ ไปครับไม่ต้องรอช้าไม่ต้องรีรออะไรเลย โอ้โห scatter 7ตัวครับเพื่อนๆ สลายไปครับ สวย โอ้นี่น้องแมวมันน่ารักมากเลยอะตอนแรกว่าจะซื้อ free game เองนะครับไม่ต้องซื้อแล้วนะทุกคน น้องแมวจัดให้เรียบร้อย อีก11หมุน ดี ทำดีทำดี ดี ทำดีมาก โอ้40สไลด์ไป โอ้แถว3แต่กำไรเกือบ 3,000 แล้วนะครับทุกคน ถึง 3,000 ก็น่าจะพอได้แล้วนะ ขอให้มันถึงก่อนนะ อ่ะ 3,000 เว้ย 3,045 บาทกำไรตอนนี้คูณ26 28 แล้ว 30 ดอกหนึ่งเหอะ ดอกหนึ่งจริงๆ กำไร 3,500 เว้ย ควรพอ กำไร 3,500 ครับทุกคน 3,500 3,600 3,555 3555 เลขสวย โอเควันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะก็พี่คองบอกมาตลอดเสมอมาว่าจะทำคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามเป็นอันขาดนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะง่วงนอนไม่ไหวแล้วสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ